สรุปประเด็น Lisa Blackpink ขึ้นแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์วิสกี้และการตรวจสอบเพจ Blackpink Thailand เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนไทยที่มีนิยามมากกว่าเป็นศิลปิน หรือไอดอลเคป๊อปในเกาหลีค่ะ และด้วยชื่อเสียงที่พุ่งทะยานได้อีกเมื่อน้องลิซ่า Lalisa มโนบาล หรือลิซ่า Blackpink ได้ขึ้นแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ชาวเอเชีย ของวิสกี้ระดับโลกอย่าง Chivas Regal อย่างเป็นทางการค่ะ โดยทางแบรนด์ได้ดึงตัวน้องลิซ่ามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้บริโภคนักดื่มผ่านสโลแกน I Rise We Rise ผสมผสานทั้งจิตวิญญาณของแบรนด์ และความสำเร็จของน้องลิซ่าเข้าไว้ด้วยกัน แต่หลังจากมีข่าวออกมาให้แฟนคลับชื่นชมได้ไม่นานค่ะ ก็เกิดประเด็นใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราได้สรุปประเด็นไทม์ไลน์สั้นๆดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม Chivas Regal แบรนด์วิสกี้จากสกอตแลนด์ประกาศเปิดตัวลิซ่า Blackpink เป็นเอเชียแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ ผ่านทาง Twitter จน แฮชแท็ก Chivas Regal X Lisa ได้ขึ้นเทรนด์ Twitter หลายประเทศค่ะ ต่อมา Facebook Blackpink Thailand ได้โพสต์ภาพของลิซ่าที่เป็นการถือขวดวิสกี้ที่ใช้ในการโฆษณาแบรนด์ และวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ รองอธิบดีกรมควบคุมโรคมอบหมายให้นายนิพนธ์ ชินานนท์เวชผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กล่าวชี้แจงประเด็นร้องเรียนเพจ Blackpink Thailand พร้อมสั่งตรวจสอบเพจที่ได้เป็นประเด็นดังกล่าว เนื่องจากประเทศของเรายังมีกฎหมายควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตรา สามสิบสอง อยู่ด้วยค่ะ ในขณะที่บางประเทศไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แล้ววันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หมอสมาน อดีตผอ.สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แสดงความคิดเห็นว่าการถ่ายโฆษณาจากต่างประเทศไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย แต่บริษัทที่นำมาโฆษณาต่อในประเทศจะมีความผิด ในขณะที่คนทั่วไปแชร์ภาพนี้ไม่มีความผิด หากข้อความที่เขียนไม่เข้าข่ายการค้าหรือชักจูงค่ะ ซึ่งการเรียกสอบเพจในครั้งนี้ก็ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากค่ะ และก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวโซเชียลเป็นอย่างมากด้วย อย่างไรก็ตามทางเพจก็ได้ลบภาพของน้องลิซ่าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายที่กำลังพูดถึงการโฆษณาแอลกอฮอล์ในประเทศไทยค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ